อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคุณครูมัสลันสามะแอ กับรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้ชั้นป .หก จะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ก็คือการประกอบอาหาร เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ การประกอบอาหารและการปรุงอาหารเป็นการทำให้อาหารสุกมีสีสันและมีรสชาติที่หอมอร่อย ซึ่งเราควรรับประทานอาหารที่ดี ปรุงสุกใหม่ๆ สะอาด และมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เรื่องแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการเตรียมประกอบอาหารนั่นเอง การเตรียมประกอบอาหารหมายถึงวิธีการต่างๆ ที่จะเตรียมอาหารสด อาหารแห้ง และเครื่องปรุงรส เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการประกอบอาหาร การเตรียมประกอบอาหารมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง การเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหาร วัตถุดิบที่นำมาประกอบเป็นอาหาร ควรเลือกที่สดใหม่ สะอาด และปลอดภัย เพราะทำให้อาหารน่ารับประทาน รสชาติอร่อย และเกิดผลดีต่อสุขอนามัยของผู้รับประทาน การเลือกซื้อผักผลไม้ ควรเลือกที่สดใหม่ ไม่มีรอยช้ำหรือเหี่ยว และมีในท้องถิ่นหรือมีตามฤดูกาล เพราะจะได้ผักผลไม้ที่มีคุณภาพและราคาไม่แพงนั่นเอง ตัวอย่างการเลือกซื้อผักผลไม้ เช่น ผักกาดขาว ควรเลือกหัวที่มีน้ำหนักมาก เนื้อผักแน่น ไม่มีรอยช้ำหรือเหี่ยว แตงกวา ควรเลือกลูกที่ผิวเป็นสีเขียวสดใส ไม่ขรุขระ มีผลลักษณะตรงกลม ผักบุ้ง ควรเลือกที่มีลำต้นอวบ แข็งเล็กน้อย ไม่อ่อน มีใบและมียอดติดอยู่ ใบต้องมีสีเขียวสด และก็ไม่มีรอยช้ำ ส้มเขียวหวาน ควรเลือกผลที่กลมแป้น มีเปลือกบางไม่มีรอยช้ำ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่เราได้เรียนในวันนี้ วันนี้เราได้เรียนเรื่องการเตรียมการประกอบอาหาร โดยได้เรียนในหัวข้อย่อยก็คือการเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหาร ซึ่งวันนี้ได้นำเสนอเรื่องการเลือกซื้อผักผลไม้ หลังจากที่ได้เรียนแล้วให้นักเรียนนำเสนอตัวอย่างผักผลไม้ที่เราจะเลือกซื้อว่านักเรียนมีวิธีการที่จะเลือกซื้อผักผลไม้นั้นอย่างไร และก็อัดคลิปหรือถ่ายวิดีโอหรือเขียนบนกระดาษส่งมาในไลน์กลุ่มชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Fun Factory
Occupation, occupation. What do you do? What do you do?
Masti Nakhon Masti Nakhon.